ครับผม ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับเป็นนี้เออเป็นงานบุญทุกปีของบ้านบ้านร่องหวายนะครับบ้านร่องหวายตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ่งครับก็คือ
รุ่นงานประเพณีแห่นางสงกรานต์แล้วก็ถวายถวายทอดพระป่า
แงะ เออ อืมนะครับงานเขาก็ใหญ่ทุกปีเนาะ
ครับผม
ใหญ่งานนี้ใหญ่ทุกปีครับ
ทำทุกปีครับทำทุกปีครับ
ให้มาดูบรรยากาศโรงเรียนคือว่าเดินมาจากท้ายหลังขบวนสุดนะครับเดินมาจากหลังขบวนสุดเลยแล้วก็ยาวนี่นะครับ รู้สึกว่าจะนักเขาก็นักไปกันอยู่นะท่าน <laughs> ลุงพงษ์ นักด้วยกันมาทั้งวันนะครับวันนี้นะ
อะไรอะไร ดีดีดูดีดูดีดูดีไหม
ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศบรรยากาศครับ ศรัทธาของบ้านเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นชุมชนคนอีสานแต่ว่าศรัทธาศรัทธาคนอีสานเนี่ยจะแข็งแกร่งมาก
อันนี้อาจารย์
ครับ พระอาจารย์พระอาจารย์เจ้าวาด
เจ้าอาวาส
พระอาจารย์บุญมากับพระอาจารย์รัศมีเนาะ
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ
ครับครับครับ
ครับผม อาจารย์บุญมาอาจารย์รัศมี
ครับผม
ขอให้มีความสุขนะสุขกายสบายใจ
ครับขอเพื่อนๆมาเที่ยวก็ขอให้เดินทางกลับบ้านกลับมาแอลบ้านก็ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพเนอะครับ
ส่งเลยส่งน้ำส่งเลย
ปีนี้ยังน้อยน้อยนะครับปีก่อนๆเยอะนี่กว่านี้มากเลย เดี๋ยวดูรอดูนาเล่นาเล่นี่ฟ้อนนาเล่นี่
ครับผม
นักท่องเที่ยวมาจากสัตหีบ
มาจากไหนมาจากไหนก่อนครับมาจากสัตหีบอ๋อ
เข้าใจอยู่ อันนี้อันนี้อันนี้
มีแฟนอยู่บ้านนี่บอกครับ
จ้า
อ๋อมาเที่ยวมาเที่ยวเฉยๆอ๋อ
ชื่อละ
มามาก็ผู้ใดล่ะ
มากับ ลูกทางนู่น
อ๋อจ้าจ้าม่วนเนาะบ้านเฮา
อันนี้หลวงตาช่วย
อ๋อ
หลวงตาช่วย
ครับ
อันนี้เป็นน้องเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาส
ครับ บ้านเนี้ยเขา กินกันเยอะวัยรุ่นเยอะนะแต่ว่ามันมีตีกันครับเพราะว่าบ้านเขามีความ คนท้องว่ามีความอ๋อ สามัคคีกันนะครับงานบุญนี่งานวัดงานบุญนี่ สุดยอด งานบุญบ้านหนองหวาย
คนเบิดบ้าน
ครับมาทางบ้านอันนี้หลวงพ่อกันด้วยอย่างนี้ เอ่อ โฮมเอ่อมะนาวมะนาวโฮม จ้ะ
อ่าหลวงตาช่วยหลวงตาช่วยพรมน้ำมนต์ อันนี้เลขาเลขาของอาจารย์ของอาจารย์รัศมี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นหน้าเล่มาได้
อ่า
ว่าหน้าเล่ ว่าหน้าเล่ไปขนาดไหนแล้ววะนี่
มาแล้ว อันนี้กินได้ไหมครับ
ฮะ
กินได้ไหมครับ
อันนี้กินได้นะ ลองชิมดู มันเป็นมะม่วง <laughs> ลองชิมดู มันเป็นเอ่อมะม่วงหาวมะนาวโฮใช่ไหมตัวนี้
นี่ฮะ
ใช่ไหมเราชิมเราชิมดู
แต่มีหนามไหมมีหนามนะ
มีหนามด้วยเหรอ
อืมแต่แต่ก็ดอกกุหลาบเลย โอ้ตัวลูกคุณโอเคนะ
เราเดินไปตามหานั่นเลยไหม เราจะพาเดินไปหาไอ้ผัน
มาช้าเลยหาเลย
มาจ้าเดินหาเลย
โอ้หลายครับหลายหลายครับ นี่นั่งสงกรานต์นั่งสงกรานต์เทพีสงกรานต์
อ๋อ
ประดับประดาสวยงามเลยรถอ่ะ
ครับ
มีห้องพญาหอยพญาหอย
อ๋อของมันยังเอานี่นี่รถนาเล่รถนาเล่
เออพญางอพญางอ
ไอ้นี่พัดผ่ากองใหญ่มีแต่แป้งพันครับ
เออพระกองใหญ่เปลี่ยนต้นต้นต้นต่อเลยอ่ะ
ต้นต่อต้นตอของงานเลยมีแต่ของรถนาเล่นี่มีแต่เป็นแต่แป้งพันครับ พูดเห็นแล้วครับเห็นนาเล่ก็เดินนู่นนู่นนาเล่กำลังกำลังฟ้อนเนี่ยมันม่วนเลย ตาเล่ ตาเล่ได้ทีแล้ว
ซูมไงซูมไง มามาแล้วมาแล้ว เขาคุมแล้วเขาคุมแล้ว นี่นั่งตรงกันนั่งกัน
นาเล่เออนาเล่ตัวใหญ่ก็เปิดอ๋อ
ไอ้นั่งเมื่อกี้นั่งกันหมู่หมู่สองนี่นั่งกันหมู่สิบเอ็ด
อ๋อ อ๋อ อ่าเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย <laughs> เดี๋ยวลุงเด่นจะได้ไปเต้นนะนะเพราะลุงเด่นจะกินกันทะเลแล้ววันนี้นะ ครับ บรรยากาศครับ สงกรานต์บ้านร่องหวายเขาจะมีผ้าป่าทุกปีนะครับมีให้เพื่อนๆได้มาดู
โอ้ยนั่งโลมาดเข้าใกล้เข้าใกล้ซูมใกล้สวยครับสวยครับเด็กกำลังสวยครับซูมใกล้ซูมใกล้
เดี๋ยวสวยครับ เออซูมได้มันซูมได้
เออเขาได้เขา
มันไม่ซูมจากนี้นี่ได้
ให้กำลังใจเขาหน่อยใกล้ๆหน่อย
ครับครับครับ นี่ซูมได้เห็นไหม อืมสวย เราเดิม
เออเรา
เดี๋ยวไปทอดกินไปตัวหานั่นเลยจะกำกันนั่นเลยอยู่ไหนนะวะ
อ๋ออะไรอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวจับมือจับเลย
ฮะ
เดี๋ยวลุงจับมือจับเลย
อ๋อเอาอีกเลยได้ถ่ายด้วยกันเนี่ย
บอบอลุงจับมือนะ
เดี๋ยวถ่ายแล้วสาวอ่ะ
เออ อะไรอะไรเดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวเข้าใจโชว์เลยโชว์เลย โอเค
โอ้
ตอนนี้คุณเด่นกำลัง
รถรถทะเลแหละ ของแกนี่มีแต่แบงค์พันเดี๋ยวไปดูโทรศัพท์ไปดู
เออ ดอกข้าวสารสวยมาก ดอกข้าวสารสวยมากแบงค์พันเลย เขาสวยเนาะ
หืม สวยไหม
หัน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 นั้นดีกว่า หันนั้นดีกว่าไอ้ลุงไม่หล่อเท่าไหร่วะ
ม่วนนะครับประเพณีแถวประเพณีนี่แบบสุดยอดของความม่วน รอติดตามครับ เวลาที่
เสื้อเสื้อลายใส่หมวก
ไหน
นี่เสื้อลาย
อ๋อ
ผู้สาวเก่า
อ๋อผู้สาวเก่า ม่วนแต่ครับบรรยากาศ แล้วก็อากาศเป็นแต่แมงมันมาฮ้อน
เดี๋ยวหาผู้สาวเก่าเนี่ย
ครับ